สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ
นี่
เรามาถึงกันแล้วนี่ สิ่งที่ลุงอยากกิน
เหรอ
ไหนเนี่ยเออไม่กลับกล้องเฉยนี่กุ้งเรา พ่อแทนเพิ่งไปนี่นะ
โอ้แผนนี้ได้ใจจริงๆ
ได้
จะเดินไปหลังบ้าน
ถ้าไปโอเค
ไป
เนี่ยเรามาดูกุ้งฝอยของพ่อแทน
พี่ชี้ไป
แต่พ่อแทนบอกว่าหิวข้าวกินก่อนละเด้อว่ะ
พี่ชี้อ๋อ บ้านพี่ชี้ไป ไป
นี่นะ กุ้งเราตัวบักเอฟเลยนี่โอ้โหย่าจะเต็มชามเลยนี่เนี่ยไปชาวบ้านดู
เอาย่าไปไหนอะ ไหนไปดูสิ
นี
โอ้โห
่
ไหน
นี่ไง
ป้าดไปถ่ายไปไปตั้งแต่เมื่อไหร่
เห็นไหมเนี่ยน่ะขามันยังกระดุกกระดิกอยู่เลย
อืม อืมอืม
ฮะเขาไปใส่เมื่อวานแล้ว
ไป โอ้ที่ว่าโทรกันนะนะ
ใช่โทรให้เขาไปใส่รอแล้วทีนี้เพิ่งจะไปอ่าเก็บกุ้งมานี่แหละเนี่ยเก็บกระป๋องกุ้ง
อืม
เนี่ย
นี่เนาะมันกินได้ทั้งตัวเนาะมันไม่เหมือน
กินได้ทั้งตัวนี่นะคะ
อืมน่า
น้อง
เห็น
กิน
น้ำมนต์บอกว่าชอบมาก
ไหมบ้านชี้เห็นไหมลูก
เราก็จะ
บ้าน
อืม
ทำ
นี้ชี้
นะ
เมนูตำเนาะตำแล้วก็แบ่งคั่วให้น้องน้ำมนต์ด้วย
ตำเอาโอเค อืม
โอเค
อ่ะตำแม่พี่
มันก็สับมะละกอเราก็จะตำกุ้ง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นครั้งแรก ที่เข้าครัวยากที่
ตำเราคงไม่ตำเยอะเท่าไหร่เนาะอ๋อโหเยอะมากเลยเนี่ย
ได้หลาย
ได้หลายก็รอบก่อนรอบก่อนแล้วมันได้ไม่เยอะเท่าไหร่ เนี่ยเรามาดู มาคั่วกุ้งกันก่อน
โอ้เดี๋ยวค่อยไปหาอันนี้ให้ก่อน
โอ้เดี๋ยวเราต้องเอาหม้อก่อน
เดี๋ยวค่อยไปล้างอันนี้มาให้
จ้ะ
อ่ะจากที่นี่ไปบ้าน
เพราะว่าเราก็จะตำ
เดี๋ยวค่อยไปหาละล้างหม้อมาให้
ค่ะ
ด้านนอก
วันนี้แม่อาชีไม่อยู่นะเราจะ บรรเลงโชว์ฝีมือเอง ปกติแล้วแม่อาชีอยู่เนี่ยแซ่บหลายเมน เมนไปไหนลูก นี่จะไปใครนะไปเอโซกิมันบอก เอโซกิมันบอก
สับสับสับเชาะเชาะ ไม่ต้องมากมาย
ไม่ต้องมากมาย
ตำมะละกอ ที่ที่เพลงพุ่มพวง
เรามาคั่วกุ้งกันก่อน ทั้งว่า ถ้าไม่ต้องตำหลายเนาะเอาโคทั้งหลายเนาะไปเอง นี่ โอเคแป๊บเดียวมันก็จะเหลืองอ่อนนี้เลย
แปลกทำไมมาอยู่ในภูเขาได้ยังไง
ฮะ
กุ้งเนี่ยที่ไหนที่ไหนมีน้ำที่นั่นก็มีปลาเนาะ
อะไร มันมีน้ำมันก็มีสิบ้านบ้านมันไม่ได้อยู่บนเขา
ฮะ มันเป็นกุ้งแบบตัวดำมากเลย
มันอยู่ในน้ำอืม
ฮะพี่ เขาเป็นกุ้งตัวดำมากเลย
จ้ะ ใช่ ไหนอะ เราก็ไม่ใช่บ้านเราเราก็จะหาอะไรไม่ค่อยเจอนะ
อืม
อืม แล้วอันนี้อะไร
ไม่เกลือกับพริกอ่ะไม่ไม่เกลือกับผงชูรส
เห็นไหมมันจะเหลืองเร็วมากเลยกุ้ง เราก็ไม่ต้องตำเยอะหรอกเพราะว่าเห็นแอนก็สั่งมาด้วยใช่ไหม นี่เริ่มเหลืองแล้ว
แต่ลุงก็อยากกินแบบนี้นะมันบ้าน
เออลุงอยากกินบ้านๆลุงอ่ะอืม โอเคเริ่มได้ที่แล้วทุกคน
ย่าทำไมล้างหอย
หืมหอยมาจากไหน
ย่า ย่าย่าอะไร
หอยมาจากไหน
มีหอยด้วยเหรอ
ต้มหอยพ่อ
โอ้ต้มยี่ว่ายามันหลายอันกินอยู่เจ้าเมื่อกินแมลงโลด
ไม่เป็นไรต้มนี่แหละ
ไม่กินไม่หมดห่อไปโลด
ต้มนี่แหละ
พอแล้วนะ พอยัง
ตั้งปิ้งไก่
ไปพี่
เราไม่ต้องเยอะไม่เคี่ยวเยอะพอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
เพราะเอา
เออ กินด้วยมะละกอกว่าอืม มันก็กรอบ
ได้เรามีมะเขือเทศกันไหม
มีมะเขือเทศอะไรนะป้าที่บ้านเอาขึ้นมาล้าง
โอเค ว้าว
คือค่อยไปซื้ออะไรคุณบอก
อืม
เรากินไม่หมดเราก็ห่อกลับไปต้องต้องทำ เราไม่หมดเราก็ห่อกลับไปจำปาดงนะ ร้านห่อใส่ถุงเลย
เดี๋ยวเทียบ
หรือว่าถ้าป้าอยากกินก็แบ่งไว้ แต่เราจะแบ่งตามแล้วอันนู้นเราแบ่งตามกันแล้ว
อืม บอก
อืม
อ่ะ อันเปิดฟ้าตัวนั้นป่ะเนี่ย
ฮะ
มันก็ให้แม่พี่
เดี๋ยวเราก็จะตำกุ้งกันต่อ
ตาม
ไม่ไม่ถอดรองเท้า
ลืมค่ะ
นี่เอามามาใส่กุ้งเหรอ
โอ้โหกุ้ง
เออมาตำใส่
แม่พี
ตัวใหญ่เบิ้ม
กุ้งไง
แม่พีไอ้นั่นเองเหรอปลูกเอง
เลย
โอ้ใหญ่
เหรอ
อืมปลูกเองที่บ้านน่ะ
อีหลีเนาะ
บ้า
แต่มันกำลังแตกเครือมันกำลังลาม
ใหญ่ เอาโฮจิเคอร์มาเสื้อเนี่ยนะ
ต้มหอยบ่
ต้มหอยเอาโฮจิเคอร์มา
อืม
ซิเลอร์โบจิคือ
เสื้อ
หอยคือแปลว่าอะไร
น่ะ
เดี๋ยวที่เราแม่พี่เอามา
หัวจีคือตะไคร้ หัวจีคือ
ไหนอะ
มาได้มะขามเปียมะขามมัน
แป๊บหนึ่งจ้า
ไหนอะ
นั้นอยู่แล้ววะแม่พี่แม่พี่ได้อยู่มะขามจะซื้อมะขามอยู่บ่
แป๊บหนึ่งนะ
เจอเขาไม่ได้มาเกาะก็ต้องซื้อมะขาม
รอแป๊บหนึ่ง
ไปดูก่อน
ล้างมือเหรอ
โอ้ย
รอก่อนรอก่อนแป้นทำอันนี้ก่อน
กุ้งเป็นสีเลย กุ้งเป็นสีชมพูแล้ว
พอแล้วพอแล้วมันจะนั่นไปมันจะจ่อย
อ่า นี่เหรอ ตีแม่ครัวนะคะวันนี้
อะไรลูก เดี๋ยวค่อยล้างค่ะ
แป๊บนึง
ก็ต้องถอดรองเท้าด้วยนะคะ ได้ยินไหมลูก
มันกระเทิน
มากระเทินแล้วบอก แสดงพริกเราก็น่าจะหมดแล้ว พริกสด
เดี๋ยวเขาเบิ่งกับตู้เย็น
เราดูสิ
แอนมะขาม
อี
แม่
เสร็จไปแล
มี่
เข้าใจ
เป้ลี่ยนไปใช้ Google
วนะสองเมนูคั่วแล้วก็ตำ
ก็ไม่ต้องเปิด
มันมาบ่อยเหลือเกินแล้วเปิดมันก็มาเปิดมันก็ไปถูกอะไรมันเปล่า
แล้วก็จะชกส้มตำต่อ
ที่มึงดูสุเหม็นบ่หอนี่นะ
<laughs> แสดงว่ามันนั้นละยาแสดงว่ามันมันตาย มันตายมันถึงมันก็เลยไม่เป็นตา
เขาชิมเบิ่งมันคือไม่เหม็นนะเหรอ
ไอ้เผลอแล้วปวดเพลอคนนี้นะ
มันจะเปิดพัดลม
คุณนายคุณนายจะทำอะไรคะ คุณนายมินคะ
นอนนะ นอน
ฉันก็ไม่เอาหอนะ
ติ้งติ้งติ้ง
ไปไหวมาขึ้นกิน
กินเพราะอันนี้ยา
ติ้ง
โอ้ตาย ตกละคงนั่น
ติ้งติ้ง
อ้ายอ้าย
เหลืองอ่อยเลยดิ
อ้าย
ได้แล้วของชอบน้องน้ำมนต์
อะไรล่ะ
เอาใครเปิดพัดลมทำไมไม่ไปอ่ะ
ไหนกระปุกน้ำตาล
น้ำตาลปี๊บมั้
ใช่อันนี้เหรอ ใช่นี่เหรอ
น้ำตาลปี๊บแต่ก็คือปี๊บก็ได้
อันนี้นี่เสื้อนี่
สามตัว กำลังนัว
โอเค
เขาเอ็ดมีเข็มแหละ ไม่ได้หก ก็มันเลยแบบ
เออให้เขาเอแซบมันก็แซบได้
อืม เอาง่ายๆก็คือคือแบบกระหาวดองแล้วมันแล้วมีเข็ม
เออ ปี๊บ โอ้มีปูดองด้วยอ้าปูน้ำมันแท้
อืม
ชี
ก็เห็นงานค่อยเบิ่งอันเข้มไก่ยกโคกนะป้าน้ำลายหิว
โอ้จะเบิ่งไหมคะหรือจะเบิ่งมาเลย
เปลือนะ
เบิ่งเขาตำแล้วก็เทเทลงแล้วก็มันก็ได้หอยได้กระปูได้เพนแล้วเขาเอ็ดนะ
เออเปลืองอะไร
เออร้านมันกำลังดังตอนนี้นะร้านนี้นะ
กุ้งเต้น ไก่ยกโคกนะป้าน้ำลายไหลหิว
น่าจะยังไม่พอปลาร้า
อ่ะจำซื้อคลิปนี้เนี่ย แต่เนื่องไปเอ็ดเล่นใส่มีดละโหจนว่ามันไม่คือเขาเอ็ด น่ะอันนี้
ไอ้ดินอัน
เอาไปร้านอันนั้นน่ะละ
อันนั้นเล็กๆน่ะนะ
เออร้านโล
โอเคเสร็จแล้วค่ะ
ลุงไปโซบอันนั้นล่ะ
ส้มตำแบบบ้านๆ
อ่ะ